สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาชมรีวิวการติดฟิล์มรถ Benz กันนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรีวิวกันครับ จากร้าน ซี แซด ฟิล์มนะครับ วันนี้นะครับเราจะมีโปรเจกต์สนุกๆมาเล่นกันนะครับ ก็คือการทดสอบฟิล์มระหว่างฟิล์มแบรนด์ความเข้ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กับฟิล์ม ซี แซด Hybrid Pro P ห้าสิบ ความเข้มเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ว่าคู่นี้ใครจะมีค่ากันความร้อนสูงกว่ากันนะครับ เดี๋ยวชมผลการทดสอบกันครับ เริ่มแรกเลยนะครับ เอาตัวซ้ายมือก่อนนะครับ คือฟิล์มความเข้ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นแบรนด์ตามท้องตลาดนะครับอ่ะเดี๋ยวเราชมผลการทดสอบกันครับ เราดูแค่สองค่านะครับ วันนี้ง่ายๆ ก็คือสีเขียวนะครับ แสงส่องผ่านเข้ามา สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียกฟิล์มความเข้ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นความเข้ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ค่อนข้างเข้มกว่าปกติด้วยนะครับ และตัวที่สองนะครับ ตัวสีแดงนะครับ Total Solar Energy นะครับ ค่ากันความร้อนโดยรวม ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับความเข้ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาดูความเข้ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซี แซด Hybrid Pro P ห้าสิบ กันครับ ดูสองค่าเหมือนเดิมนะครับ ค่า วี แอล แสงส่องผ่านนะครับ ประมาณ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียกความเข้ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่า Total Solar Energy นะครับ ค่ากันความร้อนโดยรวมนะครับ ยิ่งเยอะยิ่งดี ตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สังเกตดูนะครับว่าค่ามันจะดูเยอะกว่านะครับ แต่เดี๋ยวเราจะทดสอบอีกเครื่องหนึ่งให้ดูกันนะครับ ว่ากันความร้อนได้จริงไหมนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นค่ากันความร้อนที่เป็นตัวเลขดิจิตอลว่ามันจะตรงกับความร้อนจริงๆไหม เดี๋ยวชมผลการทดสอบต่อเลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาวัดเครื่องวัดอุณหภูมิความร้อนที่ปล่อยความร้อนจริงๆกันนะครับ ว่าอุณหภูมิของห้องจะขึ้นมากี่องศานะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้เดินเครื่องนะครับ อุณหภูมิของห้องยังไม่ได้ขึ้นมานะครับ ก็ขึ้นเป็นศูนย์ส่วนด้านล่างนี้ก็คืออุณหภูมิของห้องนะครับ ก็อยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเท่ากัน เดี๋ยวเราจะวัดฟิล์มความเข้ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ฟิล์มความเข้ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซี แซด Hybrid Pro P ห้าสิบ อยู่ด้านขวามือนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันตรงนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวดูกันครับ ด้านซ้ายนะครับ ความเข้ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ฟิล์มแบรนด์ดังนะครับ ด้านขวา ซี แซด Hybrid Pro P ห้าสิบ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการทดสอบกันนะครับตอนนี้ไฟของอินฟราเรดนะครับ ก็จะยิงจากด้านบนลงล่างนะครับ มาที่เซ็นเซอร์ อุณหภูมิของห้องนะครับ ตอนนี้สังเกตดูง่ายๆเลยนะครับ อุณหภูมิความเข้ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับขึ้นมาถึงประมาณ ห้า องศา หก องศาแล้วนะครับ ส่วน ซี แซด Hybrid Pro P ห้าสิบ นะครับ ความเข้ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความเข้มน้อยกว่านะครับ แต่อุณหภูมิของห้องกลับขึ้นได้น้อยมากเลยนะครับ จบผลการทดสอบกันแล้วนะครับ อุณหภูมิของห้องนะครับ ความเข้ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงขึ้นมาถึง สิบ องศานะครับ ส่วน ซี แซด Hybrid Pro P ห้าสิบ ทั้งทั้งที่ฟิล์มมีความสว่างกว่านะครับ แต่กลับกันความร้อนได้มากกว่า ค่อนข้างน่าตกใจเลยนะครับ อุณหภูมิของห้องเนี่ยขึ้นมาเพียง หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสเท่านั้นนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวขอจบผลการทดสอบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับลูกค้าเลือกฟิล์ม CZ Hybrid Pro P สี่สิบ ที่บานหน้านะครับ ส่วนรอบคัน CZ Hybrid Pro P ห้าสิบ นะครับ ความเข้มอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ การติดฟิล์มของเรานะครับ ก็จะมีห้องปลอดฝุ่นนะครับ ในการติดตรงส่วนนี้นะครับ เป็นฟิล์ม CZ Hybrid Pro P สี่สิบ นะครับ ที่บานหน้า ค่ากันความร้อนของตัวนี้นะครับ ถือว่าสูงมากนะครับ อยู่ที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ เป็นฟิล์มใสที่กันความร้อนสูงมากที่สุด เป็นรุ่นท็อปของเรานะครับส่วนบานข้างนะครับ P ห้าสิบ นะครับ ค่ากันความร้อนอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นความเข้ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กลุ่มฟิล์มตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าฟิล์มใสกันความร้อนสูง ซึ่งราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เป็นเทคโนโลยีนาโนเซรามิก ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนด้านหลังนะครับ รุ่น P ห้าสิบ เหมือนกันนะครับ ความเข้มอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิสัยทัศน์ในการขับขี่นะครับ สามารถขับได้ง่ายมากนะครับ ทั้งกลางวันกลางคืนถอยเข้าซองที่จอดรถในอาคาร เข้าแบบง่ายๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็นฟิล์มใสนะครับ ทำให้การขับขี่นี่ง่ายมาก ส่วนตัวซันรูฟนะครับ ลูกค้าก็เลือกตัวใสเช่นกันนะครับ คือตัว P ห้าสิบ ความเข้มอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิสัยทัศน์ภายนอกกันนะครับ ว่าสีฟิล์มจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้อยู่ภายนอกของตัวร้านแล้วนะครับ สังเกตจากภาพนะครับ เอ่อ เรายังสามารถที่จะมองเห็นคนภายในได้นะครับ เพราะว่าวัตถุประสงค์ของการติดฟิล์มชนิดนี้เนี่ย เพื่อที่จะโชว์อุปกรณ์ชุดแต่งภายในรถนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นรถหรูรถยุโรปนะครับ เขาจะนิยมติดฟิล์มใสกันนะครับแต่การติดฟิล์มใสถ้าเป็นฟิล์มใสธรรมดาทั่วไปเนี่ยมันจะร้อนนะครับ เราจึงแนะนำให้เป็นตัวฟิล์มใสกันความร้อนสูงบานหน้ารุ่นท็อปที่สุดของเรานะครับ คือ CZ Hybrid Pro P สี่สิบ ความเข้ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รอบคัน P ห้าสิบ ความเข้ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซันรูฟก็ P ห้าสิบ เช่นกันนะครับ ความเข้ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และนี่ก็คือการติดฟิล์มรถยุโรปสำหรับลูกค้าที่ต้องการโชว์เครื่องเสียงชุดแต่งของรถนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดฟิล์ม สามารถติดต่อช่างแขกได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หนึ่ง นะครับ วันนี้นะครับก็ขอจบรีวิวการติดฟิล์มรถยุโรปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ติดตามผลงานติดฟิล์มกรองแสงอาคาร และติดฟิล์มกรองแสงรถยนต์ทางช่อง YouTube ซี แซด Film ด้วยครับ